<laughs> หนักนะ มาดูควายนะฮะ
เนี่ยสูงร้อย สูงร้อยสี่สิบเจ็ดตัวเนี้ย
ตัวเนี้ยเหรอสูงร้อยสี่สิบเจ็ดเลยเหรอ
ครับ
โอ้โห
มันเข้าใกล้ได้
ตัวเมียเนาะ
เข้าใกล้ได้พี่เข้าใกล้ได้ แต่ผมเอาไป เอายังเข้าเข้าฝูงไม่ได้ ตัวเมียครับ
กี่เดือนแล้วผสมกี่เดือนแล้ว
ผสมไปได้เดือนเดียว สูงแต่ยังไม่หนา ลองรออีกสักพัก นี่จมูกเริ่มใหญ่แล้ว
อันนี้เรามาดู
ช่วงนั้นเชือกมันบาด
ความไฟของน้องนะฮะ
พอเชือกมันบาดแล้ว
น้องสิงห์นะครับ อยู่แถวหล่มเก่า
ตอนนี้ทับไอ้หยกขาวไว้ ได้สามสิบวัน เดี๋ยวรอมาตรวจอีกรอบ ผ่านไม่ผ่าน
ควายนี่เป็นสัตว์กี่กี่รอบยี่สิบเอ็ดเหมือนกัน
พี่เป็ดเหมือนวัวเลยพี่แต่คือเหมือนเขา
เหมือนวัว
มันมันมันไม่ค่อยเหมือนวัว มันไม่ชัดเจนหน่อย
อืม
ของผมอ่ะอยู่ดีๆมาตรวจอีกทีท้องแล้ว
มา
มันรักขึ้นตอนกลางคืน เราไม่เห็น
เลยเลยเลยต้องหาพ่อพันธุ์คุมฝูงง่ายกว่า
ใช่ ถ้ามีพ่อพันธุ์ผมจะผมว่ามันง่ายกว่า
อืม เพราะว่าการจับสัตว์ยากกว่าวัวเนาะ
ใช่
วัวนี่โคไม่เห็นเลย
ใช่ขนาดผสมเทียมเขายังว่าผสมควายยังยากกว่า
อืม นี่ครับมีหมูป่านะฮะ มีหมูป่า แล้วก็มีห่านนะฮะ
ผมก็เพิ่งขายไก่ไป
นี่ครับควาย
ได้โลละห้าสิบ
น้องเขามีควาย อ่าประมาณ
ผมก็บนไว้ว่าจะ
ห้าสิบกว่าตัวนะครับ เป็นควายที่เป้าของเขาก็คือร้อยตัวร้อยแม่นะครับ
มันเวลาหน้าฝนน้ำมันไม่ท่วมเลยเหรอ
ไม่ครับ ไม่ขึ้น ถ้าตรงนี้ท่วมหล่มสักท่วมหมดเลย
อ๋อมัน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 ต่ำแต่มันเนินเนาะ
อันนี้หน้าน้ำหลาก
พี่สวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับ
พี่เจ๊ยบข้าวซื้อมาแล้วเด้อ เดี๋ยวเอาลงมาให้ ไปตัดหญ้าไหนมาพี่เจ๊ยบ
ที่สิงบอกอะไรที่ที่เคยไปตัด
เยอะไหม
เยอะ
แล้วเอาได้ไหม
ที่ตัดติดถนนนั่นแหละ
แล้วในป่ามะขามอะ
ไหน
ยังเข้าไปเอาไม่ได้ใช่ไหม
ตรงที่พี่ไปเอากับลุงสมกับสิงตอนนั้นนะ
อ๋อ
นี่นะครับ ควาย อยู่นู่นเองนะครับ
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวถึงจะทำใหม่ ตอนแรกทำหน้าแล้งอ่ะ น้ำมันไม่เยอะ เละหมดเลย เดี๋ยวแล้งนี้ต้องมาเอาทรายมาเทแล้วก็เทปูน ทำงานหลายรอบเลยครับเนี่ย
<laughs>
เห็นว่าทำโรงเรียนนี้ผมเสียแต่ค่าสังกะสี
ไม้ไม้ตัวเองหมดเนาะ
ครับเขาช่วยหมด นี่หน่อยนี่หน่อย
อันนี้ปลูกต้นอะไรต้นอะไร
อันนี้อันไหนครับ
นั่น
เราหูที่มันขึ้นเอง
อ๋อ นี่ครับ
โอ้ทำเป็นภูเขาเล่นนี้เนาะ
ความไฟ เออ ความไฟนะฮะ กินเปลืองไหม
ก็มันกินเรื่อยๆอะพี่แต่ถ้าเรา
อันนี้เราได้ไปเกี่ยวหญ้าให้เขาไหม
ยังครับจะเริ่มเดือนนี้เริ่มเข้า
ก็คือปล่อยให้เขากินอย่างเงี้ยเฉยๆ
ใช่
โอ้เขาก็อ้วนดีนะ
อ้วนครับเลี้ยงปล่อยอ้วนอยู่ครับพี่
เออ มันก็เล็มกินของเขา เขาก็อ้วนของเขาเนาะ
ใช่
ก็อยู่แถวๆนี้
ครับอยู่แถวเนี้ยแล้วก็มีฝั่งนู้น
เดินไปเองเหรอหรือว่าพาไป
ใช่พี่เขาพาไปครับ
พี่ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เออโจ
อันนี้ก็ร้อยสี่สาม
ควาย ควายน่าสนนะโจ
อันนี้ใหญ่อยู่ครับ
ตัวนี้เหรอสิง
โอ้นี่ ไอเนี่ยนะ ใหญ่ขึ้นละ
ตัวนี้ใหญ่ครับ
อ๋อ เชือกมันไอ้นี่นี่หว่า
เขามันถึงมัน
อืม นึกว่าเขามันตึงเชือกมัน
นี่ครับตัวนี้
โอเค
ถึงซื้อมาช่วงที่ราคายังไม่สูงอะ
เท่าไหร่ครับนี่ซื้อมา
ตอนนั้นผมซื้อมาห้าหมื่นสี่ แต่ตอนนี้ราคาน่าจะไปกว่า
มันยังไม่มีท้องใช่ไหม
น้องเพิ่งออกครับ ลูกมันออกได้เดือนกว่าๆครับตัวได้ลูกตัวผู้
ตัวตัวเมียนะ ตัวผู้
ตอนนี้ท้องอยู่เหรอครับ
มันยังครับท้องว่าง ลูกคลอดไปเดือนกว่าๆอยู่เลย
เนี่ย อ๋อ ลูกมันเดินเล่นนู่นนะ
ครับ วันนี้พ่อพันธุ์ผมคุณฝูง แต่ควายมันกินหญ้าอย่างเดียวไม่ได้อัดอาหารมันก็เลยอาจจะไปดูไม่สวยเท่า แบบนั้น นายวุฒิ
นี่นะครับ มีลำธาร
เป็นไอ้ไอ้ห้วยไอ้นี่เหรอจริง
ห้วยน้ำเราครับ
อ๋อ
แต่เป็นน้ำแค่น้ำผ่านอ่ะมันไม่มันน้ำมันไม่อยู่
ก็ ก็ไม่แรงเท่าไหร่ใช่ไหมครับ แรงจะบางช่วง
น้ำน้ำหลากเฉยๆครับมาแล้วก็ไปวันเดียว
อืม อืม นี่ครับ ความไฟนะฮะ
มันก็โอเคในระดับเนี้ย ควายสามปี
โอ้โห
ไอ้ตัวนี้หมดเลยเหรอ ตอนนี้ใช้ตัวนี้คุมครับเดี๋ยวก็จะเปลี่ยน มันมีช่วงหนึ่งป่วยมันเลยสู้สู้นี่ตัวนี้ใหญ่สุดแต่เขาตู้
เขาตู้เนาะ
อืม
ครับแต่ลูกเขาไม่ตู้
อ๋อ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะเขาอย่างนี้เรียกอะไรอะไรนะคาคาอะไรนะมันมีตำราควายอยู่นะผมเขาเป็นเกิดเขาเล่าให้ฟัง
ครับตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวนั้นลูกเขาเขาไม่ตู้
ตัวนั้นใช่ไหม
ครับลูกเขาได้สิบเอ็ดเดือนสิบสองเดือน แต่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่นะ
ติดละ ถ้าไม่มัดนี่มันไปของมันเลยไหม
ก็มัดเข้าร่มอ่ะพี่ช่วงเข้าร่ม ไม่ควายพอควายมาหลายตัวแกปล่อยหมดทุกตัวเอาไม่ทัน
อืม
ขี้ตายอะ
เจ็บตา
ที่ตาเหลือบกินบ้างอะไรบ้าง ตอนนี้เกือบร้อยห้าสิบร้อยสี่สิบกว่า
อืม
ท้อง
กี่กี่กี่ลูกแล้วถึง
ควายเนื้อนี่เขาชั่งน้ำหนักด้วยไหมเหมือนกันไหมหรือว่าเดาหรือว่าเอาประมาณเอาเหมือนเดิม
ควายเนื้อคือ ข้อเสียเปรียบของควายเนื้อตอนนี้ครับคือเขาไม่ชั่งน้ำหนักเหมือนวัว
เหมือนวัวเนาะ
เขาตีราคาด้วยสายตา แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยพลาดแต่เรา
แต่เราก็ยืนพื้นในราคาของเรา
ใช่แต่คือมันมีในมันมีมันมีในราคาราคาที่เราแบบโอเคอยู่เงี้ยมันก็พร้อมที่จะขายอะพี่
ลดได้พันสองพัน อืม ครับ
แต่ถ้า ตลาดเขามาเป็นแบบ ควายเอ้ยแบบวัวเมื่อไหร่เนี่ยจะดีมากเลย
เนาะ
แบบชั่งน้ำหนักเอาอะไรเงี้ยครับ
แต่ควายผมว่ามันน่าจะขึ้นไปเรื่อยๆแหละ
ใช่ขึ้นขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปผมว่าขึ้นไปเรื่อยๆนะเพราะว่า
ในมุมมองของผมอะ
มันนิ่งนะใช่ไหมถึงที่ว่ามัน
คนมันเลี้ยงน้อย
ใช่
ค่อนข้างนิ่งนะราคามันอ่ะมันแบบเถิบเถิบเถิบ
นิ่งครับ
คนที่
เถิบไปเงี้ย
ขึ้นเรื่อยๆนะ
ทำ
มันมันไม่หวือหวาอะ
คนคนที่ทำฟาร์มจะทำฟาร์มใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันมันมีน้อย
แต่มัน
ครับ
มันมีแต่แบบชาวบ้านทำแบบเล็กๆน้อยๆอะ
ครับ ผมก็กะทำให้มันแบบเห็นเป็นรูปเลยให้
มันมันมา
อืม
เขาแบบมองว่า อาชีพของผมมันเลี้ยงผมได้จริงๆอ่ะ
อ่าใช่
ไม่ใช่มาเลี้ยงแบบตัวสองตัวอะไรเงี้ยครับ แต่ควายสวยผมถามว่าชอบไหมชอบแต่ก็คือตอนนี้คือ เรื่องกำลังเรายังไม่ถึง
มันมันไม่ตอบโจทย์เนาะอย่างพวกเลี้ยงเลี้ยงบราหมันเลือดร้อยอะไรอย่างเงี้ย
กำ กำลังเราไม่ถึงครับผมมันเป็นส่วนใหญ่เป็นความชอบ
ใช่
ครับเป็นความชอบ
อาจจะมีไว้สักสองสามตัวอยู่ข้างบน
ใช่มันก็เหมือน คนเล่นพระแหละพี่คล้ายกัน ความสุข
ถามว่ากำลังถึงไหมกำลังสิงถึงอยู่แล้ว <laughs> แต่แต่แต่อยากอยากเอออยากมีรายต้องหารายได้ก่อน
เออยังยังยังแบบอยากเอาไอ้พวกนี้ก่อน ไอ้ตัวนี้มัน มันขายได้ตลอดพี่
ใช่
ผมพูดวันนี้พรุ่งนี้ก็ขายได้เลยในราคาที่มันมันโอเคอะราคาเนื้อ ขายได้แต่ถ้าเป็นควายงามมันก็เหมือนพระ คนต้องชอบ ควายเนื้อเหมือนทองควายงามเหมือนเพชร ความความความคิดผมนะ
ใช่ใช่
แต่ถามว่าควรมีไหมควรมี ควรมีเลยแหละ มีสักตัวหนึ่งเอาไว้สร้างพ่อพันธุ์ให้ตัวเองอ่ะ
ใช่แต่แถวบ้านผมมันเริ่มแบบตัวเล็กไปเรื่อยๆของยายผม ตัวเล็ก
เนี่ยมีท้องกี่กี่ตัวแล้วถึง
ตอนนี้ท้องเก้าตัวครับท้องเก้าตัวรอท้อง
ในฟาร์ม
แยกไหม
สิบสาม
แยกเขาอยู่ไหม
ไม่ไม่แย่ครับเขาไม่ชนกันละเขาไม่ชนกัน ก็ไม่ไม่ค่อยมีปัญหานะพี่ ไม่มีปัญหา เนี่ยลูกลูกลูกตู้ลูกควายตู้ตัวเนี้ย
อืม
อายุปีกว่าๆน้องยังน้องรอรอรอน้องออก ตัวใหญ่
ควายมันปีลูกไหมพระสิงห์
ปีลูกก็ยากพี่มันจะประมาณสามปีสองลูกอ่ะ
อ๋อสามปีสองลูก
ผมว่านะมันอยู่ราวๆประมาณเนี้ย
อืม
ถ้าปีลูกก็ มันก็มีแหละ แต่ผมยังของผมยังไม่ค่อยมี จะหาเผือกเข้า ไอ้พวกนี้แก้ไหมพี่วุฒิ อ๋อ มันชนหรือ
บรรยากาศสุดยอดนะฮะ ความไฟของน้องสิงห์นะครับ
ไอเนี่ยชนเหรอ
นี่มันน้ำไหลอย่างเงี้ยมันลงไปนอนไหมมันนอนไหม
นอนพี่มันจะมีแอ่ง
เฮ้ยอย่างนี้ดีเลยเนาะน้ำไม่น้ำแบบ น้ำไม่เน่า
ไม่ไม่เน่าครับแต่
มันเป็นยังไง
งวดที่แล้วผมติดโรคกันมากับน้ำนี่แหละ
เออใช่ <laughs> เออ
เพราะว่าคอกข้างบนนู้นมีคอกชาวบ้าน
อ
แล้วเขาเป็นปากเขาเปื่อยไง
ืม
หมดค่ายาไปสี่ห้าพัน โอ้กว่าจะหาย
โอ้ถือว่าน้อยนะสี่ห้าพัน
เราเห็นเร็วครับเราดูทุกวัน
แล้วแล้วถ้าถ้าถ้ารักษาเองมันไม่ได้มันไม่มีปัญหาหรอกแต่ถ้าจ้างหมอมานี่
ครับผมสังเกตตลอดไงสังเกตตลอดเพราะเริ่มมีปัญหาเพื่อเราเรารักษาเลย
ใช่
ถ้าเป็นระยะแรกๆมันก็ รักษาง่าย ไม่เหมือนของชาวบ้านชาวบ้านเป็นทีเดือนสองเดือน
อันนี้ข้าวโพดเขากำลังเก็บฝักเหรอหรือว่าไง
ถึงหน้าเก็บฝักแล้วครับ ถ้าเก็บฝักปุ๊บผมก็ปล่อยควายไป ให้ข้าวกิน
ฟางนี่ก็ซื้อเขาหรือว่าของของสิงห์อัดไว้
ช่วงนี้ซื้อพี่
อืม
แต่ มันมันเนี่ยช่วงเนี้ยคือฝนมันตกช่วงเขาเกี่ยวข้าว
ยาบางคันตาสมมกล้วยไปลามมา ตัดมาโหลดหนึ่งนี่ได้ว่ามันถึงว่างามมาเลย
อ๋อ
อื่นอยู่ไป
เอาแกจูงควายลงมาอีกแล้วเหรอ
ว่าเป็น ขี่กล้วยไฟมันนี่ขี่กล้วยไหม
แกเอาขึ้นไปแล้วนะพี่ยุทธ แกเอาขึ้นไปบ้านบนแล้วนะ
บ้านบนไหน
แกทำบ้านไปข้างบนนู่น
โอ้
น่าจะเป็น
นี่แม่นเอาไปก็โดนเติบกันล่ะ
จูง
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะ อ่า มาพูดคุยในคลิปต่อไปอีกนะครับก็ผมก็ไม่ได้ที่จะตั้งใจที่จะถ่ายนะฮะ ก็อยากให้เห็นนะฮะว่า ก็มีความไฟนะฮะ ก็เป็นทางเลือกอีกนะครับอีกเลือกหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวก็ มาพบกับ พี หก แรนต่อนะฮะสวัสดีครับ